Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Imāni pañca sikkhāpadāni. Sīlena sugatiṃ yanti, sīlena bhogasampadā, sīlena nibbutiṃ yanti, tasmā sīlaṃ visodhaye.
Brahmā ca lokādhipatī sahampati katañjalī andhivaraṃ ayācatha. Santi tattha sattappākārajātikā desetu dhammaṃ anukampimaṃ pajaṃ.
Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Samaggānaṃ tapo sukho. Ti. ณ บัดนี้ อาตมาภาพได้รับประทานแสดงพระธรรมเทศนา ในสามัคคีกถา ว่าด้วยความสามัคคี ซึ่งนำความสุขมาให้ เพื่อเป็นการฉลองศรัทธา ประดับปัญญาบารมี อนุโมท นากุศลบุญญาราศีของคุณโยมทั้งหลาย ผู้ที่มีความศรัทธาปสาทะในการสร้างคุณงามความดี ได้สดับรับฟังถึงประโยชน์แห่งความสามัคคี ดังพระบาลีที่ได้ยกขึ้นเป็นนิเขปบทณเบื้องต้นนั้นว่า สมัคคานังตโปสุโข แปลความว่าความเพียรของหมู่ชนผู้พร้อมเพรียงกันทำให้เกิดสุข ตามสมควรแก่เวลาสืบต่อไป ไม่ว่าชนเหล่าใดก็ตาม ที่อยู่รวมกันเป็นพวก เป็นหมู่ เป็นคณะ ก็คือครอบครัวครอบครัวหนึ่ง จนรวมกันเป็นประเทศชาตินั้น ย่อมมีทั้งความสุขและความทุกข์รวมอยู่ด้วยกัน มีทั้งความเจริญและความเสื่อมรวมอยู่ด้วยกัน เมื่อคนเหล่านี้ได้มาอาศัยอยู่ด้วยกันแล้ว ก็ย่อมที่จะมีความใกล้ชิดสนิทสนม มีความสัมพันธ์กันเกิดขึ้น เช่น พ่อแม่กับลูก สามีกับภรรยา พี่กับน้อง ศิษย์กับอาจารย์ ก็เพราะเหตุที่เราได้อาศัยอยู่รวมกันนี้เอง ฉะนั้นแล้วเราจึงจะต้องคำนึงนึกถึงผลประโยชน์ของส่วนรวมเอาไว้ให้มาก เพราะถ้ามัวแต่คิดถึงผลประโยชน์ส่วนตนแล้ว ไม่ว่าจะหยิบจับทำการงานใดๆก็ตาม ย่อมที่จะทำให้เกิดโทษแก่หมู่คณะได้ เพราะเมื่อต่างฝ่ายก็ต่างที่ต้องการจะปกป้องผลประโยชน์ของตนเอง ในไม่ช้าก็จะเกิดการบาดหมางใจกันขึ้น ด้วยเหตุนี้จึงเป็นสิ่งที่สำคัญอย่างยิ่ง ที่เราจะต้องมีความรักสามัคคีกันในหมู่คณะ ความสามัคคีนั้นหมายถึงความเป็นผู้มีน้ำใจกลมเกลียวกัน ปรองดองกัน พร้อมเพรียงกัน เมื่อเรามีความพร้อมเพรียงกันแล้ว จะทำสิ่งใดก็ตาม ก็จะมีแต่ความไว้วางใจซึ่งกันและกัน เพราะไม่มีการเอารัดเอาเปรียบกัน ครอบครัวหรือสังคมของเราก็จะอยู่อย่างมีความสุข แต่ในทางตรงกันข้ามแล้ว ถ้าเราไม่รู้จักช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกัน ต่างฝ่ายต่างทำหน้าที่ของตนแต่เพียงอย่างเดียว ก็ย่อมที่จะทำให้สังคมนั้นๆ เกิดการแข่งแย่งชิงดีกันขึ้น จนในที่สุดสังคมนั้นก็จะทำลายตัวของมันเอง ซึ่งมีบทกลอนได้กล่าวถึงความไม่สามัคคีกันของร่างกาย เอาไว้ดังนี้ว่า ตีนกับตาอยู่กันมาแสนผาสุก จะนั่งลุกยืนเดินเพลินหนักหนา มาวันหนึ่ง ตีนทะลึ่งเอ่ยปรัชญา ว่าตีนมีคุณแก่ตาเสียจริงๆ ตีนช่วยพาตาไปที่ต่างๆ ตาจึงได้ชมนางและสรรพสิ่ง เพราะฉะนั้นดวงตาจงประวิงว่าตีนนี้เป็นสิ่งควรบูชา ตาได้ฟังตีนคุยไว้ก็หมั่นไส้ จึงร้องบอกออกไปด้วยโทสา ว่าที่ตีนเดินไปได้ก็เพราะตา ทั่วพารามแก้วหนามไม่ตำตีน เพราะฉะนั้นตาจึงสำคัญกว่า ตีนไม่ควรจะมาคิดดูหมิ่น สรุปแล้วตามีค่าสูงกว่าตีน ทั่วทานินตีนไปได้ก็เพราะตา ตีนได้ฟังให้ข้างแค้นแสนจะโกรธ วิ่งกระโดดโลดไปใกล้หน้าผา เพราะชีวาจะดับไปไม่รู้นา ตาเห็นตีนทำเก่งเร่งกระโดด ก็พิโรธแกล้งมนับหลับตาเฉย ตีนพาตาถลาล้มทั้งก้มเงย ตกแล้วเหวยหน้าผาทั้งตาตีน จะเห็นได้ว่าแค่ความไม่สามัคคีกันในร่างกายของเรา ก็สามารถที่จะทำให้เกิดอันตรายถึงแก่ชีวิตได้ เช่นเดียวกัน เพราะถ้าหากว่าเราต่างฝ่ายต่างทำกิจการงานต่างๆ โดยไม่มีความสามัคคีกันแล้ว งานนั้นๆก็จะสำเร็จลงได้ยาก หรือแม้กระทั่งเราเองซึ่งเป็นชาวพุทธ แต่ไม่รู้จักและไม่ทำหน้าที่ของตนเองต่อไปในอนาคตพระพุทธศาสนาก็จะไม่สามารถยั่งยืนสืบต่อไปได้ ผู้ใหญ่ไม่คอยตรวจสอบดูแลสารทุกข์สุขดิบของลูกน้อง ไม่แก้ไขปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้น ก็ย่อมที่จะก่อให้เกิดความขัดแย้ง ดังนั้นแล้วความสามัคคีจึงเป็นกำลังอันสำคัญยิ่ง ที่จะทำให้กิจการงานต่างๆ อันเหลือกำลังเหลือบ่ากว่าแรงนั้นสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี คนคนเดียวนั้นย่อมไม่สามารถที่จะทำการงานอันเหลือกำลังนั้นสำเร็จลงได้ เหมือนเส้นด้ายแต่เพียงเส้นเดียว แม้จะมีความเหนียวแน่นทนทานสักเพียงไร แต่ก็เป็นเพียงแต่ส่วนน้อย บุคคลนั้นสามารถดึงให้ขาดได้เพียงครั้งเดียว แต่ถ้านำหลายๆเส้นมารวมกันพันเป็นเกลียว ก็ย่อมที่จะมีความเหนียวแน่นและทนทาน ยากที่ผู้ใดจะดึงให้ขาดได้ดังใจหวัง ทั้งยังอาจสามารถใช้ประโยชน์ในการดึงสิ่งของอันใหญ่โตเอาไว้ได้อีกด้วย สมดัง พระพุทธภาษิตที่ว่าสัพเพสังสังฆภูตานังสามัคคีวุฒิสาธิกา แปลความว่าความพร้อมเพรียงกันแห่งหมู่คณะ ยังความเจริญรุ่งเรืองให้เกิดขึ้น ความปองดองกันก็ดี ความสามัคคีก็ดี ความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันก็ดี ของหมู่คณะ เมื่อมีอยู่ในหมู่ชนเหล่าใด ก็ย่อมที่จะทำให้หมู่ชนเหล่านั้นประสบความสำเร็จ แม้กระทั่งในภาระหน้าที่การงานยิ่งใหญ่ ทั้งยังให้หมู่คณะมีความเป็นอยู่ร่วมกันโดยผาสุกปราศจากความทุกข์และเวรภัย ความขัดข้องใดๆก็หาเกิดมีไม่ ฉะนั้นแล้วตามในแห่งพระบาลีนิเขปบทที่ยกขึ้นไว้ณเบื้องต้นว่าสมคานังตโปสุโขแปลความว่าความเพียรของหมู่ชนผู้พร้อมเพียงกันทำให้เกิดสุขพรรณนามาพอสมควรแก่กาลเวลา เทศนาปริโยสาเน ในโอกาสสุดท้ายแห่งการแสดงพระธรรมเทศนานี้อาตมาภาพก็ขออ้างอิงคุณพระศรีรัตนตรัยจงช่วยดลบันดาลให้อำนาจกุศลบุญญาราศีที่คุณโยมทั้งหลายได้ร่วมกันบำเพ็ญเมื่อตอนต้นวันปฐมตราบมาถึงปัจจุบันในวันนี้จงมารวมกันเป็นตบะเป็นเดชะเป็นพลวะปัจจัยหนุนเนื่องส่งผลดลบันดาลให้คุณโยมทุกท่านที่มารวมประชุมสโมสรณสมาคมที่นี้จงเจริญศรีสวัสดิ์ด้วยอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติธรรมสารสมบัติคิดหวังสิ่งหนึ่งประการใดเป็นไปในทางที่ชอบประกอบคุณธรรมแล้วไซก็ขอให้ความหวังความปรารถนาของคุณโยมนั้นจงเป็นผลสำเร็จดังมโนรสจงทุกประการรับประทานแสดงพระธรรมเทศนาในสามัคคีกถาก็พอสมควรกาลเวลาจึงขอสมมุติยุติลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้
สาธุ
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครังมุนามิเต็มด้วยน้ำย่อมไหลไปสู่สมุทรสาครเป็นฉันใด เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติทาที่ท่านอุทิศให้แล้วแต่โลกนี้ย่อมสำเร็จแก่ผู้ที่ล่วงลับไปแล้วฉะนั้นอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเม วะสมิงชันตุขอสิ่งที่ท่านผู้มาตปรารถนาตั้งไว้จงสำเร็จโดยพลันทันทีสัพเพปุเรตุสังกปาจันโทปนรโสยถา มณิโชติรโสยถา ขอความดำริทั้งปวงของท่านจงเต็มบริบูรณ์เหมือนดวงจันทร์ในวันเพ็ญ15 ค่ำและเหมือนแก้วมณีโชติอันให้สำเร็จประโยชน์ทั้งปวงฉันนั้นสัพพีติโยวิวัชชันตุขอความเสนียดจันไรทั้งหลายจงผ่านพ้นท่านไปสัพพะโรโควินัสสตุขอโรคทั้งปวงของท่านจงพินาศหายไป มาเตภวัตวันตรายโยขออันตรายทั้งปวงอย่าได้มีแก่ท่านสุขีทีฆายุโกภวะขอท่านจงมีความสุขมีอายุยืนนานอภิวาทนาสีริสนิจังพุทธาปจาย ยุโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พลัง พรทั้งสี่ประการ คืออายุ วรรณะ สุขะ พละ ย่อมเจริญแก่ผู้มีปกติกราบไหว้ และเคารพต่อผู้ใหญ่เป็นนิจ ภวตุ สัพพมังคลัง ขอสัพพมงคลจงมีแก่ท่าน รักขันตุ สัพพเทวตา ขอเหล่าเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่าน สัพพะพุทธานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งคุณพระพุทธเจ้าทั้งปวง สัพพธัมมานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งคุณพระธรรมเจ้าทั้งปวง สัพพสังฆานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งคุณพระสังฆเจ้าทั้งปวง สัทธาโสตถี ภวันตุเต ขอความสวัสดีจงมีแก่ท่านในกาลทุกเมื่อเทอญ